Chapter 12 มนุษย์ผู้วิ่งตามความรัก สมัยวัยเด็กถึงวัยรุ่น ฉันเป็นคนหนึ่งที่มักแอบปลื้มศิลปิน ดารา นักร้อง สนุกสนานกับชีวิตมุมนี้มาก ฉันมีแพทเทิร์นการใช้ชีวิตแบบนี้มาตั้งแต่สมัยประถมจนถึงช่วงต้นปี 2563 หากคุณจะมองหาหนึ่งคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ รักมาก รักสุดทาง สุดติ่ง ต้องยกให้ผู้หญิงคนนี้จริงๆ ทุกคนที่เคยรู้จักฉัน เคยเป็นเพื่อนฉัน รู้ดี คุณจะได้มองเห็นตัวเองก็ต่อเมื่อ ให้เวลากลับมาสื่อสารกับตัวเอง แวะพักใจ พักทบทวนตัวเอง จึงจะค่อยๆได้มองเห็นแพทเทิร์นหรือรูปแบบชีวิต ได้รู้เพื่อคอยสังเกต และรู้จักวิธีการรับมือกับตัวเองมากขึ้น เพราะถ้าคุณปล่อยให้ตัวเองได้มีแพทเทิร์นเดิมๆ ที่คอยสร้างปัญหาชีวิตแบบไม่มีสติ แบบไม่รู้สึกตัว คงจะต้องเจอกับปัญหานี้ไปตลอด อาจจะไม่ได้รับการเรียนรู้ ไม่รู้วิธีการแก้ไข หรือหาทางออกให้กับตัวเอง สำหรับฉัน ความรู้สึกปลื้มใครสักคนที่เรารัก หรือหากมีใครสักคนเข้ามาในชีวิต แล้วคนนั้นมาทำให้เรารู้สึกเติมเต็มมากขึ้น ก็พร้อมจะรักและทุ่มเทเพื่อคนนั้นอย่างสุดหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน พี่ น้อง หรือใครก็ตาม ลืมทุกอย่างที่ทำให้ตัวเองลำบาก แถมยังกลับมาเบียดเบียนตัวเองอีก เมื่อทำไปด้วยความรู้สึกคาดหวังลึกๆ ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว แบบที่ปากก็บอกนะว่า รัก เพราะแค่เห็นเขามีความสุข ฉันก็มีความสุขแล้ว วงจรชีวิตแบบนี้เกิดขึ้นโดยที่ฉันไม่รู้ตัวเลยว่า มันกำลังสะสมและบั่นทอนหัวใจ ในเรื่องความสัมพันธ์ หลายคนคงสงสัยว่า ความรักมันเป็นสิ่งสวยงามไม่ใช่หรอ การที่เราได้ทำอะไรเพื่อคนที่เรารัก มันดีแล้วไม่ใช่หรอ ความรักจะมาบั่นทอน มาทำร้ายเราได้อย่างไรล่ะ ใช่เลย ฉันเข้าใจและรู้สึกแบบนี้มาตลอด 30 กว่าปีเช่นกัน เมื่อได้มาเรียนโค้ชที่ใช้ศาสตร์วิชาภาษาสื่อประสาท NLP และจิตวิทยาจึงเริ่มแกะรอยแพทเทิร์นชีวิต และทำให้ได้เข้าใจตัวเองลึกซึ้งมากขึ้น ถึงเบื้องหลังการกระทำของตัวเอง เคยมีหลายครั้งที่เราอาจกำลังวิ่งตามความรัก เพราะต้องการเติมเต็ม เมื่อรู้สึกอยากให้ใครมาเติม แสดงว่ากำลังขาด นั่นเพราะยังเติมให้ตัวเองไม่เป็น จึงต้องคอยร้องขอจากผู้อื่นเพื่อมาเติมให้แทน ทำไมยิ่งรัก กลับยิ่งรู้สึกขาด เคยไหมที่บอกว่า ถ้าเขามีความสุข ฉันก็สุขด้วย ฉันก็เคยพูดแบบนี้ตามประสาแฟนคลับ นั่นเพราะเรากำลังสร้างเงื่อนไขให้ตัวเอง แค่จะมีความสุขยังไม่รู้วิธีการสร้างให้มีขึ้นมาเองได้เลย ต้องรอคอย คาดหวัง และพึ่งพาความสุขจากผู้อื่น เอาใจไปฝากไว้ที่กับคนอื่น จนลืมดูแลใส่ใจหัวใจตัวเอง หลายครั้งที่คุณอยากทำสิ่งดีๆให้กับคนที่คุณรัก แต่คุณกลับไม่เคยเช็คเบื้องหลังการกระทำนั้น แท้ที่จริงแล้ว คุณต้องการอะไร ต้องการเป็นคนสำคัญในสายตาใคร ต้องการคำชื่นชมจากใคร ต้องการความรักความผูกพันจากใคร ความต้องการจะแอบแฝงอยู่ในการกระทำของเรา เพราะแอบมีความคาดหวังว่าจะได้รับการเติมเต็ม หรือได้รับการตอบสนองกลับจากผู้อื่นเช่นกัน แต่ถ้าพูดกันจริงๆแล้ว ในมุมหนึ่งมันก็คือเรื่องปกติ เป็นความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ที่ต้องการความรักและความผูกพัน แต่จะดีกว่าไหม ถ้าสามารถรู้ทันการกระทำของตัวเอง เพื่อให้มีสติ รักอย่างไรไม่ให้ทุกข์ รักอย่างไรให้พอดี ในแบบที่ความรักไม่วกกลับมาคอยทำร้ายตัวเอง และไม่ส่งผลกระทบต่อจิตใจผู้อื่น ก็น่าจะโอเคกว่านะ นับตั้งแต่วันที่เริ่มรู้สึกว่า ตัวฉันเองกำลังมีแพทเทิร์นชีวิตที่สร้างปัญหา ฉันจึงเริ่มต้นฝึกทักษะการรักตัวเองที่ได้นำมาเขียนถ่ายทอดไว้ในแต่ละบท เพื่อให้ได้ลองนำไปใช้ฝึกใจ และตั้งใจพัฒนาทักษะนี้อย่างต่อเนื่อง ความเชื่อที่สำคัญที่คุณควรมอบให้ตัวเองก่อนเพื่อเปิดใจคือ เมื่อฉันเคยแย่ ฉันเคยพลาด แต่ฉันสามารถพัฒนาให้ตัวเองดีขึ้นได้ เมื่อฉันในปัจจุบันเป็นคนที่ดีขึ้นแล้ว เชื่อว่าฉันยังดีขึ้นได้ และพัฒนาต่อได้อีก เวิร์กช็อปมอบความรักให้กับตัวเอง หันมาโอบกอดตัวเอง ลองอ้าแขนกอดตัวเองบ้างก็ได้นะ กอดคนอื่นมาเยอะแล้ว 2. หันมาบอกรักตัวเอง สื่อสารในใจ ฉันเป็นที่รัก นึกถึงเหตุการณ์ที่คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นที่รัก ผู้คนในเหตุการณ์นั้นจะมา confirm มาเพิ่มพลังใจให้คุณ 3. ฝึกสร้างความสุขได้ด้วยตัวเอง อะไรก็ตามที่คุณทำสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ อย่าลืมชื่นชมตัวเองนะ เมื่อได้มองเห็น ได้ยิน ได้รู้สึกถึงสิ่งดีๆ อย่าลืมขอบคุณตัวเองบ่อยๆ เพื่อฝึกทักษะการสร้างความสุข และความภาคภูมิใจในตัวเอง 4. หมั่นคอยสังเกตตัวเอง ตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันทำสิ่งนี้ต้องการอะไร แรกๆ อาจจะยังหาคำตอบไม่เจอ แต่จะเจอเมื่อผิดหวังจากการทำสิ่งนั้นก่อน ถึงจะได้รู้เบื้องหลัง ตอนที่ได้มาทบทวนการกระทำของตัวเอง อ๋อ ทำดีกับเขา แต่เขาดันมองไม่เห็น ทำไมเขาชื่นชมคนนั้น แต่ไม่ชมเรา ลืมเราเฉยเลย อ้าว แล้วทำไมฉันต้องนอย ต้องรู้สึกเศร้าด้วย นั่นไง นั่นไง เจอแล้ว เพราะความคาดหวังไง หากอยากเป็นที่รักในสายตาเขา อยากเป็นคนสำคัญที่เขาพูดถึง นั่นคุณอาจไม่ได้ทำเพื่อเขาจริงๆ ลองทบทวนหัวใจ คุณกำลังทำเพื่อตัวเองอยู่หรือเปล่า ฝึกจับความต้องการที่แท้จริง มันอาจจะอยู่ลึกหน่อยนะ เพราะใจมนุษย์อ่อนไหว ไม่กล้ายอมรับอะไรง่ายๆ มันฝึกสำรวจตัวเองทุกวัน เดี๋ยวคุณจะเจอเบื้องหลังความต้องการที่แท้จริงของตัวเอง พอได้ทำบ่อยๆ ก็จะรู้ตัวเร็วขึ้นว่า ฉันทำแบบนี้ต้องการอะไร แล้วนั่นแหละคือคำตอบ นำความต้องการนั้นกลับมาเติมให้หัวใจตัวเอง ฝึกการเติมเต็มใจตัวเองให้ได้ พึ่งพาตัวเองให้เป็น คุณจะรักตัวเองได้มากขึ้น สามารถเติมใจตัวเองได้แบบอัตโนมัติ ยิ่งฝึกฝนได้เชี่ยวชาญมากเท่าไหร่ คุณก็จะเติมให้คนอื่นได้มากขึ้นเท่านั้น ตอนนี้คุณได้ออกเดินทางมาไกลมากแล้วนะ ก้าวสู่ปลายทางกับการฝึกรักตัวเอง ไม่ว่าก่อนหน้านี้คุณจะเคยเป็นใคร ไม่ว่าจะเคยทำอะไรพลาดไป มันคงไม่สำคัญเท่ากับการขอบคุณในทุกปัจจุบันตอนนี้ เพราะถ้าคุณไม่ได้ตัดสินใจทำบางอย่างในวันนั้น คุณอาจจะไม่มีวันรู้คำตอบเลยก็ได้ ว่า เพราะอะไรเวลาที่คุณยิ่งแสดงความรักออกไป แต่ในใจกลับยิ่งรู้สึกว่าขาดแคลน ลองตอบคำถามนี้กับตัวเองด้วยความซื่อสัตย์นะ ฝึกทักษะสังเกตแพทเทิร์นความรักของตัวเอง หากมอบความรักแล้วยังรู้สึกขาด ลองเช็คเบื้องหลังการกระทำว่า ทำสิ่งนี้ต้องการอะไร ฝึกการวางใจ ในช่วงที่คุณกำลังวิ่งเพื่อตามหาบางอย่างให้กับชีวิต พื้นฐานหลักของการกระทำนั้น จะมาจากความกลัวทั้งสิ้น วิ่งตามหาชื่อเสียง เพราะกลัวไม่เป็นคนสำคัญ วิ่งตามหาความรัก เพราะกลัวไม่เป็นที่รัก วิ่งตามหาความผูกพัน เพราะกลัวความเหงา วิ่งตามหาการไปอยู่กับคนมากมาย เพราะกลัวได้ยินเสียงใจเมื่อต้องอยู่คนเดียว เมื่อกลัวจึงออกวิ่งตามหา ถ้าอยากหยุดวงจรความกลัว ลองเริ่มกลับมาฝึกการวางใจ เรามีหน้าที่ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เท่าที่สามารถทำได้ และสิ่งนั้น ต้องมีประโยชน์กับทุกฝ่าย ที่สำคัญต้องไม่ทำหัวใจตัวเอง ดำเนินชีวิตไปอย่างมีสติ รู้สึกกลัวเมื่อไหร่ รู้สึกกำลังวิ่งตามสิ่งไหน ให้ลองกลับมาตามจังหวะของลมหายใจเข้า และลมหายใจออกนะ แล้วทุกอย่างจะค่อยๆวางได้และเบาลง มาเพื่อเป็นเพื่อนกับความไม่แน่นอนให้ได้ เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นมาเพื่อส่งเราไปข้างหน้า ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ตามที่คุณต้องเติบโต และตัวเราก็ไม่มีหน้าที่ควบคุมอะไรบนโลกใบนี้ทั้งนั้น ไม่จำเป็นต้องไปวิ่งตามหา ขอเพียงกลับมาที่ตรงนี้ สร้างทุกก้าวให้เป็นก้าวที่คุณรัก สร้างทุกก้าวให้เป็นก้าวที่คุณรู้สึกอิสระ สร้างทุกก้าวให้เป็นก้าวที่มีแต่ความเมตตา สร้างทุกก้าวให้เป็นก้าวที่สนับสนุนเป้าหมาย แต่ก็ไม่ลืมที่จะสร้างก้าวทุกก้าวเพื่อสนับสนุนคนที่คุณรักเช่นกัน ถ้าอยากสนับสนุนหรืออยากทำอะไรให้คนที่คุณรัก มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะ ขอเพียงเป็นการกระทำด้วยรัก ที่ไม่ขาดและไม่คาดหวังก็พอ อยากทำก็ทำ ทำแล้ววางใจ ไม่ว่าเขาจะรับรู้หรือไม่ก็ตาม ฝึกทักษะ หยุดวงจรความกลัว อยู่กับทุกก้าว ที่คุณรัก แล้วคุณจะวางใจได้ง่ายขึ้น รักที่สมบูรณ์แบบ คุณเคยตามหาความรักที่สมบูรณ์แบบ แต่ในความจริงความรักนั้นไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบ แต่สิ่งที่ความรักต้องการก็แค่เพียงใครสักคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุข แค่เพียงใครสักคนที่ให้เราเป็นตัวเองได้โดยไม่ต้องอาย แค่เพียงใครสักคนที่พร้อมจะดูแลกันและกัน เหมือนดังวันแรกที่เจอกัน และฉันก็ได้พบสิ่งนี้ในวันที่ฉัน กล้ายอมรับทุกความไม่สมบูรณ์แบบในตัวเอง วันนั้นจึงทำให้ฉันได้พบกับความรักที่แท้จริง ได้พบกับคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุข ได้พบกับคนที่ให้ฉันได้เป็นตัวเอง เวลาที่อยู่กับเขา ขอบคุณที่ดูแลกันมาตลอดชีวิต ขอบคุณที่ไม่เคยจากไปไหน เหมือนวันแรกที่เราได้รู้จักกัน คนคนนั้นก็คือ ตัวฉันเอง ฝึกทักษะยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบในตัวเอง ทำให้ตัวคุณเองเป็นหนึ่งคนที่คุณอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยมากที่สุด Love yourself again.